ถ้าโจทย์เกี่ยวข้องกับอายุเนี่ยอ่านสักหนึ่งรอบก่อนนี่หน้า20นะเมื่อ6ปีก่อนโป้งมีอายุ3เท่าของก้อย และอีก4ปีข้างหน้าโป้งมีอายุเป็น2เท่าของก้อย ปัจจุบันโป้งและก้อยมีอายุเท่าใด คือถ้าอ่านครั้งแรกสุดมันจะงงมากเลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเพราะมันไม่เหมือนกับโจทย์ปัญหาเมื่อกี้ถูกปะ โจทย์ปัญหาเมื่อกี้มันคือจะมีลำดับขั้นตอนขั้นที่1มีเท่าไหร่ขั้นที่2เป็นยังไง ขั้นที่3เหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของโจทย์อายุเนี่ยให้เราแยกก่อนว่าพอเราอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่เขาพูดถึงเนี่ย กี่ช่วงเวลาก็อ่านวรรคแรกสุดเลยเมื่อ6ปีก่อนอ่ะโอเคอันที่1ข้อที่2อีก4ปีข้างหน้ามีช่วงเวลาที่2แล้วก็คำถามคือปัจจุบันด้วย โอเคถ้าอย่างนั้นอ่ะก็เขียนตามลำดับขั้นนะว่าเดี๋ยวก็ต้อง6ปีก่อนปัจจุบันแล้วก็อีก4ปีข้างหน้า แล้วคนที่พูดถึงในโจทย์จะมีอยู่2คนคือโป้งกับก้อย ในการเริ่มต้นเนี่ยเอางี้ก่อน ช่วงเวลาก่อน6ปีก่อน แล้วก็ตามลำดับนะไม่ใช่ตามลำดับของโจทย์นะตามลำดับของเวลานะในอดีตแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็คืออีก4ปีแล้วเราก็เขียนเนี่ยว่ามีอยู่2คนคือโป้งกับก้อยโป้งกับก้อยครูก็เขียนกันเลยว่า โป้ง ก้อย โป้ง ก้อย โป้งแล้วก็ ก้อย ให้เรามาดูก่อนว่าความสัมพันธ์ของอายุระหว่างสองคนเนี่ย จะมีอยู่2ส่วน ตรงนี้ ถ้ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนเนี่ยมีอยู่2ข้อความเนี่ยขอให้รู้เลยเดี๋ยวข้อความหนึ่งในกรอบตรงเนี้ย จะเอาไว้สมมุติตัวแปร อีกข้อความหนึ่งจะเอาไว้เป็นสมการ ดังนั้นครูจะเริ่มต้นสมมุติตัวแปรจาก6ปีก่อนแล้วกันเริ่มต้นตรงนี้เลยนะ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครูยังไม่มองเลย หาอะไรมาปิดนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าไม่เอาอะไรมาปิดนะ เดี๋ยวเราจะต้องเหลือบไปแล้วเราจะทำให้เราเขว อย่าง4ข้อที่แล้วเนี่ยครูจะสมมุติที่ปัจจุบันแล้วค่อยไปอีกช่วงเวลาหนึ่งแต่เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นปัจจุบัน เริ่มต้นจาก6ปีก่อนเพราะมันมีความสัมพันธ์อะไรของอยู่ แล้วการสมมุติตัวแปรเนี่ย โป้งมีอายุเป็น3เท่าของก้อย คนที่ถูกอ้างอิงก็คือคนที่อยู่ข้างหลังสุดให้คนนั้นเป็น x 6ปีก่อนคือตรงนี้ ก้อยอยู่ข้างหลังสุดให้ก้อยเป็น x ปี แล้วก็ค่อยมาอ่านอีกทีหนึ่งโป้งมีอายุเป็นก็คือเท่ากับ3เท่าของก็คือ3คูณอายุของก้อยก็คือ x ก็ได้โป้งแล้วก็คือ 3x ปี แต่อย่างที่บอกอ่ะคือในโจทย์อ่ะถ้าเป็นโจทย์ที่มีของอยู่2อย่างหรือคนอยู่2คนมันจะมีอยู่2ข้อความเราต้องเลือกข้อความหนึ่งเนี่ยมาไว้สมมติตัวแปรแล้วอีกข้อความหนึ่งเดี๋ยวจะไปสร้างสมการกัน แต่ถ้าเป็นโจทย์อายุเนี่ยเราต้องเขียนตรงนี้ให้ครบทุกบรรทัดก่อน ทีนี้ครูถามก่อนนะสมมติตัวเราเองนะ6ปีที่แล้ว อายุเราก็จะประมาณนึงถ้าสมมุติเราเป็นคนในอดีตแล้วเราโตขึ้นมาถึงปัจจุบันอายุปัจจุบันเราต้อง มากขึ้นหรือน้อยลง ใช่ฉะนั้นปัจจุบันอายุก็ต้องมากขึ้น ถูกปะฉะนั้นถ้าตั้งต้นที่6ปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันต้องบวกอะไรแล้วจะเป็นอายุปัจจุบันก็ต้องบวก ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูของแต่ละคนและ เมื่อก่อนเนี่ยโป้งเนี่ยคืออายุ 3x แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องเยอะขึ้นสิ ก็เป็น 3x เยอะขึ้นก็คือบวกแล้วช่วงเวลาต่างกันอยู่6ก็บวก6ก้อยก็จะเหมือนกันก่อนหน้านู้นอายุ x พอเวลาล่วงเลยมาปัจจุบันอายุเขาต้องเยอะขึ้นก็คือบวกอะไรก็ระยะเวลาผ่านไป6ก็บวก6แล้วถ้าอีก4ปีข้างหน้า จากปัจจุบันตอนนี้ไปอีก4ปีข้างหน้าอายุก็ต้อง มากขึ้น มากขึ้นก็คือบวก อายุปัจจุบันมาบวกอะไรบวก4ฉะนั้นคือบวก4ก็คือบวกอย่างนี้เลยนะอ่ะกูเขียนเนี้ย 3x บวก6ก่อนจากบรรทัดนี้แล้วก็มาบวกอีก4ตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวก10นะก็เขียนทีเดียวไป ข้างล่างก็จะเหมือนกันก็คือ x บวก6ตั้งต้นก่อนว่า x บวก6ที่ต้องปัจจุบันแต่พออีก4ปีข้างหน้าก็ต้องบวกอีก4ก็คิดได้นี่บวก6บวก4ก็กลายเป็นบวก10แล้วพอเราได้ตรงนี้ครบทุกช่วงเวลาหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูนี้กัน ทีนี้เราก็จะเปิดตรงนี้แล้วแหละ ถ้าเปิดตรงนี้ มันเป็นอายุอีก10ปีข้างหน้าเราก็จะดูกรอบนี้เป็นหลัก นี่ โป้งมีอายุเป็น2เท่าของก้อย ครูก็เขียนก่อนเลยว่าอ้าวจากตรงนี้นะโป้งเป็น2เท่าของก้อยเอาเขียนตรงนี้ก่อนนะก็คือโป้ง เท่ากับ2คูณกับอายุของก้อย แล้วเราก็เขียน2ก็คือ2คูณอายุของก้อยแต่เป็นอีก10ปีข้างหน้าก็คือดูในกรอบเนี่ยอายุของก้อยก็คือ x บวก10ก็เป็นวงเล็บของ x บวก10แต่ทีเนี้ยมันจะมีอายุของโป้งสีน้ำเงินจากข้อความนี้ แต่ก็มีอายุของโป้งตรงสีชมพูจากที่เราสมมุติที่แรก แต่โป้งสองคนนี้ก็คือคนเดียวกัน อายุโป้งสีชมพู จะต้องเท่ากับ อายุโป้งสีน้ำเงิน เพราะเป็นคนเดียวกันฉะนั้นอายุโป้งสีชมพูจากการสมมุติตอนแรกสุดมันก็คือ 3x บวก10ส่วนอายุของโป้ง ที่ได้มาจากข้อความอันที่2เนี่ยมันก็คือ2คูณกับวงเล็บของ x บวก10แล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องของการแก้สมการแหละ ไอ้ 3x บวก10มาเก็บไว้ก่อนปกติ แต่นี่2อยู่ข้างวงเล็บเนี่ยต้องคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บก็เป็น2คูณกับ x ก็กลายเป็น 2x 2เป็นบวกคูณกับชาวบ้านเขาเขาหมายเพื่อนๆเขาไม่เปลี่ยนหรอกแล้วก็2ไปคูณกับ10ก็กลายเป็น20 3x ตรงนี้เก็บไว้อยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเป็นตัวตั้งฝั่งเขา 2x ต้องย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันตัวเขาเป็นบวกย้ายมาเป็นลบ20อยู่ฝั่งเดิมมาเป็นตัวตั้งของฝั่งเขา10เป็นบวกย้ายมาหาเขาเป็นลบ10อันนี้ก็บวกกันลบกันได้ 1x ข้างหลังลบกันเหลือ10แต่ 1x เขาเขียน x เดียวก็พอ ยังไม่จบ นี้มาดูตรงการสรุปคำตอบปัจจุบันโป้งและก้อยอายุเท่าใด ทีนี้เราก็ต้องดูแหละในพวกนี้มันมีตั้งหลายกรอบนี่ เขาสนใจปัจจุบันแต่เราก็ต้องดูกรอบนี้ พอดูปัจจุบันเอา x ที่ได้มาในเมื่อกี้ที่เราแก้สมการเนี่ย x เท่ากับ10เอา10เนี่ยไปใส่ตรงนี้ เอา10ไปใส่ตรงนี้ก็จะได้คำตอบที่เขาต้องการ การแก้สมการไม่ได้หยุดที่ได้ค่า x การแก้สมการของโจทย์ปัญหาต้องเอาค่า x ไปใช้ตรงที่เขาถาม และอย่างนั้นก็ ตอบนี่ว่า ปัจจุบันโป้ง มีอายุก็เอา10ไปแทนที่ x อยู่ติดกับ3ก็คูณกัน30เป็น30บวก6ก็กลายเป็น36ปี แล้วก้อยล่ะ เอา10ไปแทนที่ x นี่ก็เป็น10บวก6ก็เป็น16ปี การแก้สมการแบบเต็มรูปแบบจะมีอยู่3ส่วน สมมติตัวแปร สร้างสมการและแก้สมการแล้วก็สรุปคำตอบ